มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเงินเฮ็ดงานบุญแม่นะครับเด้อมาส่งแม่มายโสธรอีกเทื่อนึงครับผม มื้อแรกก็สิต้มข้าวต้มครับเลี้ยงพี่น้องๆก่อน เชิญมาฟังพระสวดกันนะครับเด้อ อันนี้ก็สิหมักไก่ครับผม หมักปีกไก่ทอด เอาไว้ต้อนรับแขกผู้เพิ่นมา ในงานเนาะครับเนาะ นี่แหละครับก็ประมาณนี้แหละครับผมจัดเตรียม งานครับผม พี่น้องมาหมักไก่กันเลยครับผม ใส่น้ำมันหอยลงไปครับผม พอประมาณ โอ้ยหนักพี่น้องมือเดียว <laughs> ประมาณนี้แหละครับ ตามด้วยอูมามิครับผม พอประมาณนะครับเนาะ ตามด้วยรสดีจังหน่อยครับผมใส่ลงไป โอ้ยเฮ็ดมือเดียวบ่ถนัดพี่น้อง มักหม้อใหญ่นะครับเนี่ย5 โล ประมาณนี้ก่อน นี่ครับตามด้วยซอสภูเขาทองครับผมซอสแม็กกี้ครับใส่ลงไป หมักแบบบ้านๆนะครับเนาะ ตำกระเทียมครับผมเม็ดพริกไทยนะครับแล้วก็ รากผักชีครับผม แล้วครับเชฟบูมก็กำลัง ผัดเครื่องข้าวต้มครับผม เฮ็ดงานให้แม่นะครับมื้อนี้มาส่งแม่ เป็นครั้งสุดท้ายครับผม ตอนนี้ก็เครื่องข้าวต้มก็เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดหมูไว้นะครับเนาะแล้วก็สิต้มข้าวต่อครับผม นี่ครับเราเป็นข้าวเกษตรข้าวแข็งนะครับผสมข้าวหอมครับผม ต้มหม้อเบอร์ใหญ่นะครับหม้อเบอร์45ครับผม ต้มไว้มันก็เลี้ยง
เขาบ่ได้เขียนบอก
แขก40 45นี่แหละ ก็สิ ทอดไก่ให้แม่ก่อนนะครับเด้อ แม่ติ๋วผู้วายชนครับผมให้เพิ่นกินก่อน นี่ครับก็จะมีไข่ให้เพิ่นนำครับผมมีข้าวเหนียวครับผมให้เพิ่น กินก่อนนะครับเนาะแม่ติ๋ว
โอ้เขามาให้ทั้ง
ไปครับ เอาข้าวไปไว้แม่ก่อนครับผมให้เพิ่นกินก่อน อ้าวกินข้าวด้วยแม่ติ๋ว ไปจะทุบไหมลูกดอกนึง แม่ กินข้าวเด้อแม่เด้อกินข้าวแลงมา มามีแต่แนวแซ่บๆแม่ แม่กินข้าวเด้อ โอ้ยเบิ่งครับมื้อนี้มีเชฟหลายคนนี่เชฟอันโจนะครับน้าโจนะครับเด้อ นี่อันประมาณ 3-4 ปีเพิ่นสิจับอันตะหลิวจับหม้อนะ บ่เฮ็ดจักปีเลย
กำตะบังซ่า
<laughs>
คันบังซ่านี่บ่ขาด
โอ้ยแม่นๆครับผมโอ้ย พูดมาครับมาเบิ่ง เชฟโจปรุงข้าวต้มนะครับเด้อเนี่ย
วิธีการปรุงข้าวต้ม
ใส่หยังลงไปเนี่ย
เกลือครับเกลือ
ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือ
อันนี้เขาต้มข้าวต้มเรียบร้อยแล้วเครื่องข้าวผัดเรียบร้อยแล้วใส่เกลือลงไปครับผม
โอ้โหคนครับเด้อบัด
มาเนี่ยใส่ลงไป เอา ยังไรบัดเนี่ย
ผงชูรสผงชูรสผงชูรสครับแซ่บแนวแซ่บนะครับเอาซอสมาเนี่ยน้ำปลามา
เอาชูรสลงก่อนครับ
บ่เอาน้ำปลา
อ๋อน้ำปลากับซอสอ๋อสูตรเพิ่น ใส่เนาะน้ำปลากับซอสเพิ่น นี่ครับใส่ซอสลงไปครับผมสูตรนี้มัน
อันนี้ผสมผสานก่อนแต่
อ๋อใส่น้ำปลาลงไปยังไงบัด
เข้มเนาะน่าเชื่อคนรส
บ่เข้มมันวะ
บ่
ไอ้เจ้าคิดว่า
เข้มยังไงมันเนียนมันอยู่นี่อยู่
เจ้าว่าสิกินได้บ่
โอ้ยก็ชุดแซ่บบ่เนาะ
โอ้จัดไป
เชฟโจเด้อนี่
เชฟโจ
คุณเห็นบ่สี
กุกไงนะครับเนี่ยเอ้ยสุดยอดครับผม
เห็นบ่ออกสีบ่บาด
โอ้ยสุดยอด
ยังบ่ออกเหลืองซ้ำตามแล้วมันเข้มนี่สิออกสีง่ายๆเบิ่งง่ายๆครับมันสิเหลืองเติมเลยล่ะเข้ม
พูดเรื่องเติม นี่ครับเชฟเก่าครับสุดยอดครับผมเชฟดังเดิม
เทลงไปเทหาดลงไปนะ
ยังเนี่ยอันนี้หมู
เทหาดลงไปหมูครับหมูผัดไปแล้ว
โอ้ยพี่น้องมันจะได้กินบ่เนาะมื้อแลงนี่แขกไทยบ้านเนาะ
เชฟบูม เชฟบูมเชฟบูม
โอ้เอาซอยกันมาเนี่ยเอาเดี๋ยวเชฟบูมเอาแข่งหาด
นั่งหมอ
โอ้ย
น้ำมาใส่อะ
ข้าวต้มหม้อเดียวเฮ็ดกัน3คน4คนพี่น้องเอ้ย เป็นตะแล้วแรงบ่เนาะมุมแขกบ่เนาะมื้อนี้
มุมครับมุมแซ่บความผมชิมเบิ่งแล้วแซ่
แซ่บ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
บ
โสดบ่ครับเนี่ย
โสดอยู่ครับแต่บ่โสด <laughs> โสดแต่ไม่โสดครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมข้าวต้มนะครับ ไว้ต้อนรับแขกที่จะมาฟังพระสวดวันนี้นะครับงานแม่ติ๋วครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับเด้อเอาไว้เพื่อพี่ๆน้องๆคนอยากกินก้อยดึก ก้อยดึกเป็นอยู่เป็นหมู่ยายติ๋วจังซี่นะครับ
แช่ไว้
ซอยไปก่อนจากสิก้อยบ่ก้อยก็แล้วแต่ ใครสิกินก็มาก้อยเอา นี่ครับเนื้องามๆครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูไข่ลูกเขยนำนะครับเด้อทอดเรียบร้อยแล้วครับผม ซอยกันพี่น้อง นี่ครับกำมักไก่อีกมื้อนี้ครับผม7กิโล8กิโลครับผม นี่ครับกำลังทอดนะครับเนาะ ครับไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มปลาน้ำเด้อพี่น้องต้มปลานิ่นครับผม <coughs> นี่ครับปีกไก่ก็กำลังทอดนะครับ มาเอางานบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ จัดส่งให้แม่ติ๋วครับผม นี่ครับไก่ทอด วันนี้ก็มาด้วยนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาบุญน้ำกันนะครับเด้อ มื้อนี้มาส่งแม่ติ๋วเป็นครั้งสุดท้ายครับผม ผมถ่ายไว้ผมไม่ยังนะครับผมเป็นไว้เป็นที่ระลึกเนาะครับเนาะไว้เก็บไว้เบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ยนี่ครับสีสันพี่น้องแซ่บหลาย
นี่ครับทอดแล้วก็มาผ่าแบบนี้นะครับ
เอาลองไหม ดูไหม
บ่เอา
รู้บ่
ให้แล้ว ขวดนี้ ขวดเป้า ไอ้เอาอยู่เนี่ย
ที่ผมเรียกไปของ
ของไว้
มาเด้อครับเด้อมาบุญน้ำกันครับผม มาส่ง คุณแม่จันยารัตนชมพู่น้ำกันนะครับเด้อถ่ายไว้นี่เพื่อเก็บเป็น ให้ลูกหลานได้เบิ่งนะครับ เนาะเป็นมือสุดท้ายของเบิ่งครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้ที่ ซอยเฮ็ดบุญนำนะครับเด้อ
แนะนำคุณ
อันนี้แผนกนึ่งข้าวเหนียวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวจะเป็นครับอีกนิดนึง
สุดยอดนะครับ
ครับผม
พี่ๆน้องๆมาซอยกันครับผม มามายกหมอ ยกหมอต้องต้มปลา
ได้แล้วผม
ได้แล้ว มาครับมาเฮ็ดน้ำยังก่อนไปเฮ็ดแล้วมั้ยบุมเฮ็ดบ่ ไปเฮ็ดอ๋อพี่นางเฮ็ด ใส่ลงไปครับผม
แย่งน้องทำไมเรา
นี่ครับสามัคคีผู้ได้เฮ็ดก็ได้ครับผม
เอาคนนำไทยนำ
เอา
นำไทยน้ำ
ไฟอยู่ใส่
อ้าวนี่แหละครับพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
คือว่าบุญเนาะ เจอเดียวข้างเดียวนะครับเนาะ ซอยๆกันพี่น้อง
โครงการเรื่องแรกว่าอยากให้ลูกเขย
ทอดไก่ตำบักหุ่งของหวาน
ใช่เพราะว่าต้มปลา
นั่นเรียกต้มเลย
เฮ้ยไข่มีอันไข่ฝาเมียไข่ฝา
เพสัตตามรันติจามาลิงสุจามาริสเรตาเทวาหังมาริสามินาติเมตาสังสโย เตรียมขวดน้ำเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะ
แม่อย่ามาเด้อ
ตานังอุป
น้าน้อยน้ำหมวย
อิทิตังปฏิตังตุม
น้อยๆนะมาหมดเลยแม่
สมิจจโต
ขอบคุณไปเด้อ
ปุเรนโตสังกปา
สวยแม่สวยน้ารอดน้าชัยมาหมดเลย
โสยถามณิโช
มาหมด
ติระโสยถา วิวัชชันโตสัพพะโลโควินัสสโต มาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอราสิเมอากาสิเมยะติมิตา
นี่ก็จะเป็นปลาทอดนะครับวันนี้จะทอด
ไม่ได้คือเดิม
ถวายเพลพระครับผม
เล็ก
อันนี้ก็จะทอดปลาถวายเพลพระนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเป็นวันนี้เป็นคนทอดครับผม ลุงแอ๊กเป็นคนหมักนะครับ งานบุญแม่ครับผมเดี๋ยวอันนี้จะถวายเป็นพระนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับก็ ถวายเป็นพระแล้วก็จะทำการนะครับ นา ชาปณะกิจศพคุณแม่กัญญารัตนชมพูนะครับ นามสกุลไกรสมหวังครับผมมี2นามสกุลแต่วันนี้ใช้ ไกรสมหวังครับผม
ทั้งหัวครับทั้ง อีก เบอร์เท่าไหร่ล่ะ ตู้เรา
พวงมาลัยเอาไปให้เลย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มือแตะครับ มือแตะ อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิ
ไปแม่ไป ให้ซุ่มให้เย็นเด้อบัดนี้ บ่ฮ้อนบ่หยัง เย็นสำบาย เบิ่งน้ำติล่ะ พุ้นน่ะ เขาเล่นน้ำกันอยู่พุ้น เอ้ย ให้ซุ่มให้เย็นเด้อแม่เด้อ ต่อไปนี้มีแต่ความสุข พุ้นน่ะ โอ้ย ลมก็เย็นคัก เขื่อนยโสธรครับผม พุ้น
ด้วย คือบ่ได้อาบจักเทื่อหลายน้ำ
นิมิตสัง
มหานะ
มหานะ
อภิวัฏฐานัง
อภิวัฏฐานัง
รักขันตานัง
รักขันตานัง
สัพพะเมธานัง
สัพพะเมธานัง และเทพยดาทั้งหลาย
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่
ผู้สถิตคุ้มครองรักษาอยู่ ในน้ำแห่งนี้ เครื่องสักการะนี้ ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ประกอบกุศลจิต
อุทิศส่วนบุญแด่
อุทิศส่วนบุญแด่ นางจัญญา ไกรสมหวัง
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธี
จะได้ประกอบพิธี
ลอยอัฐิและอังคาร
ลอยอัฐิและอังคาร
ของนางจัญญา ไกรสมหวัง
ของนางจัญญา ไกรสมหวัง
พร้อมกันขอฝากไว้
พร้อมกันขอฝากไว้
ในความอภิบาล
ในความอภิบาล
ของเจ้าแม่นาที
ของเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีสันดร
ท้าวศรีสันดร แห่งแม่น้ำนี้
และทวยเทพทั้งปวง
ด้วยทวยเทพทั้งปวง
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
และท้าวสีทันดร
และท้าวสีทันดร
แม่ย่านาง
แม่ย่านาง
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยาทั้งหลาย
ได้โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาลให้
ดลบันดาลให้
ดวงวิญญาณของ
ดวงวิญญาณของ
นางจันยาไกรสมหวัง
นางจันยาไกรสมหวัง
จงเข้าถึงสุคติ
จงเข้าถึงสุคติ
สัพพะภพ
ประสบสุข
ในทิพย์วิมาน ชั่วนิจนิรันดร์นิรันดร์กาลเทอญ
กางเกงเก่าไอ้
เรื่องสูตรจัดอยู่นั่นน่ะ
เล่นมุกอีหยังกระซุ่มกันดีๆได้ด้วย
เด้อไปอยู่เด้อ ไปน้ำน้ำไปน้ำทาเย็น ลมก็เย็น น้ำก็เย็น
ไม่ ลองแล้ว ไปสองดอกลองแล้ว
ไหลไปหน้าอย่างเดียวเลย บ่เห็นแล้วดอกไม้สองดอก
ไหลไปทาง การจะไหลไป นี่เด้ สองดอกมาล่ะ
นี่ของเขาก็โยนลงมา หนึ่ง สอง สาม
ผมเลย
ลงเลยเหรอ
ได้แม่เอ้ย เห็นบ่บาด ถุงงาน
ตอนยังบ่ได้อาบน้ำ
โอม
มันลอยไปโลด ถุงหลังก็มาอีกแล้ว